OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ จันทร์ถึงเสาร์9โมงเช้าทางสยามธุรกิจ Channel ครับ รายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภททั้งบุคคลธรรมดาหรือแบบองค์กรนะครับ
ค่ะ
สามารถมาออกในรายการนี้ได้ผมเก่งไกรวิทย์กับคุณกิ๊กซี่ เชิญฮะวันนี้มาพร้อมข้อคิดอะไร
ค่ะ Success is result not a goal ความสำเร็จเป็นเพียงผลลัพธ์ไม่ใช่จุดหมายค่ะ
ความสำเร็จเป็นเพียงผลลัพธ์ไม่ใช่จุดหมาย และจุดหมายที่แท้จริงคืออะไร คือความสำเร็จแบบไหน เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับความสำเร็จในแต่ละธุรกิจซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมอยู่กับธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะว่าสามารถครองใจลูกค้านะฮะแล้วให้ความเชื่อมั่นนะครับกับลูกค้าโดยการขายผ่าน Facebook อีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชุดเครื่องนอนคุณภาพหมอนสุขภาพนะฮะ DevonCollection
ครับ
นะพิมพ์ชื่อนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วคุณจะเจอกับผลิตภัณฑ์ของเขา ผมอยู่กับคุณเกรียงศักดิ์เชิงวิวัฒน์กิจ หรือว่าคุณเจียว ย่อมาจากไข่เจียวใช่ไหมฮะ
ต้องครับ
อ่ะขอให้ท่านแนะนำนิดนึงฮะ จุดเด่นของสินค้าท่านคือ
จุดเด่นสินค้าผมนะครับผมขายพวกเครื่องนอนนะครับ สินค้าผมเนี่ยจะเป็นเกรดพรีเมียมซึ่ง ในท้องตลาดเนี่ยจะหาไม่มีนะครับก็คือจะเป็นเกรดที่ผมสั่งทอผ้าเนี่ยเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
นะครับ
เรียกได้ง่ายว่าถ้าวันนี้คุณใช้ ชุดเครื่องนอน
ครับ
นะฮะสุดของชุดเครื่องนอนที่ใช้นวัตกรรม หรือว่าการสั่งผ้าที่ดีมีคุณภาพเนี่ย
ครับ
นะวันนี้แบรนด์ DevonCollection เนี่ยจับตลาดนั้นอยู่
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับ คนนี้ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ธรรมดา ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนครับ ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกคุ้มพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน อิฐบล็อกนาโน อิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร thaiherbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสุริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ร้านตำหลายวิภาวดีซอย 22 และเมเจอร์ปิ่นเกล้าขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรอร่อยมากครับ ทวินไมไทยอิงพิธีกร 2 ภาษาหาแพ็คคู่นะครับ เอาละตัดภาพกลับมา ขึ้น Facebook เลยครับ เป็นแฟนเพจนะฮะ DevonCollection ครับ แล้วเชิญ CEO ของเขานะฮะคุณเกรียงศักดิ์เชิงวิวัฒน์กิจ หรือคุณเจียวแนะนำเลยฮะของคุณขายอะไร
ผมก็ขายเครื่องนอนนะครับก็จะเป็นเครื่องนอนเนี่ยเกรดพรีเมียมนะครับ
ครับ ครับ
โดยเราก็จะมีสินค้านะครับหลักๆก็คือจะเป็นผ้า cotton นะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะทอพิเศษเนี่ยสูงถึง700เส้น
ครับ
นะครับซึ่งในท้องตลาดเนี่ยจะหาได้ค่อนข้างยากนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ขายผ่านทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ ต้นทุนทางการขายเราก็จะน้อยนะครับ
อืมนะฮะ
ทีนี้ เราก็สามารถทำราคาเนี่ยซึ่งจะได้ถูกกว่า
ครับ
ในห้างเนี่ยทั่วๆไปนะครับ
โอเคครับ คือนำงบประมาณในด้านของการไปทำการตลาดแบบลงพื้นที่หรือไปโฆษณาผ่านช่องทางอื่นในงบสูงๆเนี่ยนะครับมาใช้ในการโฆษณาออนไลน์
ถูกต้องครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องสินค้าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเมื่อกี้นี่คุณเปิดหัวมาว่าสินค้าคุณเป็นเกรดพรีเมียม
ครับ ครับผม
คุณสมบัติฮะถามง่ายๆครับคุณสมบัติของชุดเครื่องนอนที่มีคุณภาพคำว่าคุณภาพคืออะไรครับของคุณ
ก็คือคุณภาพนะครับก็คือก็ต้องดูที่เนื้อผ้าก่อนเลยนะครับเครื่องนอนนะครับ
ครับ
ผ้าของเราเนี่ยคือจะเป็นทอพิเศษเลยนะครับก็คือเราก็ใส่ใจตั้งแต่เส้นด้ายเลยนะครับที่นำมาทอนะครับ
ครับ ครับเส้นด้ายต้องเป็นยังไง
ถ้าเส้นด้ายดีเส้นด้ายแล้วก็เป็นเส้นด้ายตัวคอมเลยนะครับนะ
ครับคอมแปลว่า
คอมแปลว่ามันก็จะหวีให้เส้นมันเรียบนะครับเวลาทอผ้ามาก็จะลื่นสวยแล้วก็เวลานอนก็จะเย็นสบายนะครับ
โอเค ครับ
ครับผม
นะฮะก็คือการถักทอของตัวเส้นด้ายของคุณเนี่ย มากกว่าของสินค้าทั่วไปที่มีอยู่ในท้องตลาด
ครับผมเราพยายามทำให้เส้นทอเราเนี่ยสูงกว่าในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ
นะจำนวนของเส้นทอในแต่ละตารางนิ้ว
ใช่ถูกต้องครับ
สูงกว่าของคนอื่น
ครับผม
2คือคอม
ครับ
คือเป็นศัพท์เทคนิคของคุณเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
ศัพท์ในวงการผ้าก็คือแปลว่า
หวีนะครับ
การหวีเพื่อให้
หวี ให้มันเรียบนะฮะตรงครับผม
นะฮะจะได้นุ่มนะฮะสบายนะครับต่อไปฮะเรื่องคุณภาพก่อนนะฮะขออีกนิดนึง
ครับ ฮะ
คุณภาพของคุณมีความพิเศษอย่างอีก เรื่องของสีเรื่องของอะไรเรื่องของ
สีอย่างนี้นะฮะเราก็จะพยายามจะทำสีเนี่ยให้ทันสมัยนะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้ลูกค้า
ดีไซน์
อย่างดีไซน์นี้ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเรา
ค่ะ
ครับ
ก็พยายามทำให้มันทันสมัยนะครับครับผม
นะนี่คือเรื่องของ Product
ครับ
ที่คุณวาง position ไว้ว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะฮะคราวนี้มาถึงราคาครับนี่ราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
ครับผม ราคาขั้นต่ำของผมเนี่ยชุดหนึ่ง6,760นะครับ
ครับ
จนไปถึงชุดหนึ่ง12,000นะครับ
ครับวิธีการสั่งก็คือลูกค้าโอนตัง
ครับผม
โอนเงินมาก่อนเลยครับ 12,000 บาท
ครับ
นะฮะจากนั้นคุณก็ส่งสินค้าให้เขาไป
ใช่ครับ
คิดดูนะฮะถ้าไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือเนี่ยนะฮะคุณจะกล้าไหมฮะในการโอนเงิน 12,000 ให้เขาแล้วก็รอสินค้ากี่วันได้ฮะ
ก็ประมาณ2วันนะครับ
2 วันได้คุณใช้อะไรในการทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นคุณ
แล้วก็
กลยุทธ์อะไร
กลยุทธ์นะครับก็คือว่าเราก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับก็คือลูกค้าสั่งของมาเนี่ยเราก็ต้องส่งของให้ไวแล้วก็ของเนี่ยก็เป็น
ครับ
ตามคำสั่งซื้อของลูกค้านะครับเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ย
ครับ
ที่นอนเขาเนี่ยก็จะเป็นไม่แบบว่า ไซส์ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับอาจจะเป็นไซส์7ฟุตอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็สามารถสั่งตัดได้นะครับ
อืมนะฮะคุณมีโรงงานมี process ทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง
ใช่ ครับผม
นะครับนี่คือวิธีการขายของเขานะครับยอดขายครับผมแอบถามมาแล้วนะฮะ
<laughs>
ยอดขายที่เขาไปเปิดเผยในรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยนะฮะก็คือยอดขายอยู่ที่200 ล้านบาท
ครับ
ต่
ต่อปีครับ
อปีนะครับคำนวณเอาเองนะฮะหารเฉลี่ยต่อเดือนเอาให้กันว่าเท่าไหร่เชิญคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจฮะ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present Day One Collections, the premium grade of bedding sets with valuable price and great product with royalty.
ครับ
So for those of you who want a great product, don't forget to check out Day One Collection.
ครับกลับมานะฮะที่หน้า Facebook Fanpage ของเขานิดนึงนะฮะวันนี้ถ้าคุณมองหาชุดเครื่องนอนในคุณภาพแบบพรีเมียม
ครับ
ดีกว่าท้องตลาด แล้วก็สามารถที่จะขายในราคาพิเศษได้เพราะว่าขายผ่านช่องทางโซเชียลอย่างถูกต้อง
ถูกต้องครับ
นะครับสินค้าดีมีคุณภาพมีหลากหลายช่องทาง การชำระเงินก็สะดวกสบายนะครับ
ครับ
ค่ะ
พิมพ์ Devon Collection เข้าไปเลยนะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอ 027086868 ไปทำความรู้จักกัน แล้ววันนี้คุณจะนอนหลับสบาย
ถูกต้องครับ <chuckles>
ด้วยชุดเครื่องนอน Devon Collection ขอบคุณคุณเกรียงศักดิ์เชิงวิวัฒน์กิจหรือคุณเจียวที่มาร่วมแชร์ธุรกิจนะครับแล้วก็แนะนำกลยุทธ์ความสำเร็จในรายการ OTOPขายดีSMEขายรวยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้เลยฮะ OTOPขายดี SME ขายรวยมาเลยฮะมาออกรายการนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับ